หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาค2เล่มที่3ตอนฝากอนาคตไว้ หยางหลิงพอมาถึงตำหนักข้างองค์หญิงหยงฟุก็มาถึงก่อนกำลังเดินไปมาอยู่ในตำหนักคล้ายมีความในใจเปี่ยมล้นหยางหลิงประสานมือกล่าวว่ารบกวนกงจู่เตี้ยนเซี่ยซึ่งเป็นคำเรียกองค์หญิงรอนานแล้วองค์หญิงหยงฟุเผยอยิ้มกล่าวว่ารบกวนกวากงรอนานต่างหากเรากงจู่เพิ่งมาถึงหยางหลิงค่อยพบว่านางสวมชุดนวมสีม่วงทับด้วยเสื้อกั๊กสีเขียวอ่อนใส่กระโปรงสีน้ำทะเลเสื้อคลุมสีเหลืองที่คลุมอยู่บนร่างยังไม่ถอดออกแสดงว่าเพิ่งมาถึงไม่นานองค์หญิงหยงฟูชำเลืองมองหยางหลิงแวบหนึ่งค่อยสุดนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งกล่าวว่าขวากงเชิญหยางหลิงผงกศีรษะรับสุดนั่งลงบนเก้าอี้ด้านตรงข้ามพลางก็สำรวจดูองค์หญิงหยงฟูองค์หญิงหยงฟูผิวขาวราวหิมะกอบด้วยสง่าราศีเอวอ่อนแอนเพียงหยิบมือเดียวพอสุดนั่งลงก็ขับเน้นอกตูมทั้งคู่ออกมาคนงดงามกว่าบุปผาเพียงแต่หว่างคิ้วแฝงแววหม่นหมองจึงมีลักษณะของสตรีที่เติบโตเต็มสาวอยู่หลายส่วนหยางหลิงใจเต้นระทึกขึ้นหญิงสาวที่ผิดแผกมีเสน่ห์ที่แตกต่างคล้ายกับร้อยบุปผาบานสะพรั่งอวดรูปโฉมนมพันของตัวเองถึงแม้องค์หญิงหยงฟุไม่ใช่หญิงงามที่สุดเท่าที่มันเคยพบผ่านมาแต่บุคลิกภาพของนางสุดที่ผู้อื่นจะลอกเลียนได้หยางหลิงไม่กล้ามองดูมากความหากหลุบตาลงมามองดูรองเท้าที่โผล่พ้นออกนอกชายกระโปรงของนางประสานมือแล้วกล่าวว่า ไม่ทราบว่าเตี้ยนเซี่ยเรียกหาเรามา มีคำสั่งอันใด องค์หญิงหยงฟูอุทานเบาๆเรียกสติคืนมากล่าวตะกุกตะกักว่า เรากงจูอ๋อใช่แล้วขวากงตอนอยู่ที่แดนเสฉวนใช่รู้จักเซียงเอ๋อจวินจูของสูอ๋องหรือไม่รู้จักมู่โฮวงเล็บพระมารดาทรงเอ็นดูเซียงเอ๋อตั้งแต่นางขึ้นเป็นกงจูวงเล็บองค์หญิง เช้าวันนี้เพิ่งมาถึงหลังจากเข้าเฝ้ามู่โฮ เรากงจูได้จัดเลี้ยงต้อนรับนาง ที่ด้านตรงข้ามไม่มีซุ้มเสียงใดองค์หญิงยงฟูจึงเงยหน้าขึ้นพอดีประสานศพกับสายตาที่สงสัยอยากรู้และรอยยิ้มไม่เชิงยิ้มของมันสร้างความว้าวุ่นใจแก่นางกว่าเดิม ที่หลังฉากกั้นในตำหนักย่อตัวด้วยเด็กหญิงหนึ่งชมพูหนึ่งเขียวล้วนมีรูปร่างเตี้ยเล็กผิวพรรณขาวผุดผ่อง พวกนางคือองค์หญิงหยงฉุนกับจูเซียงเอ๋อเองจูเซียงเอ๋อใช้ศอกกระทุ้งองค์หญิงหยงฉุนเบาๆกระซิบบอกว่าหยงฟุเจียเจียคล้ายกลัวผู้แซ่หยางยิ่ง องค์หญิงหยงฉุนค้อนนางวงหนึ่งกล่าวว่า คนปัญญาอ่อน จูเซียงเอ๋อตอบโต้กลับไปว่า ท่านจึงเป็นคนปัญญาอ่อนผู้แซ่หยางไม่ใช่ราชบุตรเขยนางตามตัวมาทำอะไรขณะที่เด็กหญิงทั้งสองกระซิบกระซาบที่หลังฉากกั้นหยางหลิงในตำหนักก็ส่งเสียงกระแอมแล้วกล่าวว่า <coughs> กงจูเตี้ยนเซี่ยท่านเรียกตัวเรามาคงมีคำพูดอันใดคิดกล่าวกระมังเตี้ยนเซี่ยสามารถยึดถือเราเป็นสหายผู้รู้ใจมีความในใจใดก็บอกต่อเราอย่างเต็มที่คำพูดกล่าวจากปากท่านเข้าหูของเรานอกจากฟ้ารู้ดินรู้แล้วหยางหลิงจะไม่ให้บุคคลที่สามล่วงรู้เด็ดขาด องค์หญิงหยงฉุนพอฟังต้องชี้มือมาที่ปลายจมูกตัวเองจากนั้นใช้นิ้วจิ้มใส่หน้าอกของจูเซียงเอ๋อกระซิบบอกว่า เราเป็นคนที่สามท่านเป็นคนที่สี่ องค์หญิงหยงฟูรับฟังจนหน้าแดงวูบกล่าวขึ้นว่าเรากงจูก็ยึดถือท่านเป็นสหายเราเห็นในตำหนักไม่มีบุคคลอื่นอีกหากบอกความในใจของตัวเองต่อหยางหลิงยังสะดวกกว่ากราบทูลต่อพระมารดากับพระเชษฐาอีกจึงตัดใจกล่าวว่า เราคิดสอบถามกัวกงว่าเรื่องคัดเลือกราชบุตรเขยมีความคืบหน้าอันใดหรือไม่หยางหลิงไหนเลยกล้าบอกว่าตนเองจับปลา3 วัน ตากแห2 วันนอกจากวันแรกแล้วไม่เคยไปยังตึกจูหวงอีกยามนั้นได้แต่กล่าวว่าเรื่องนี้ เรากับพระยาโซ่หนิงโหและปี้กงกง คัดเลือกอย่างจริงจังตอนแรกคัดเลือกผู้คนหลายร้อยคนจากนั้นคัดเลือกรอบสองตอนนี้คงเหลือชายหนุ่ม20 กว่าคนวันพรุ่งนี้เฉินทั้งสามจะคัดเลือกรอบสุดท้าย จนเหลือผู้คน3 คนจากนั้นชักนำเข้าวังมาให้ฝ่าบาทกับไทเฮาชี้ขาดองค์หญิงหยงฟูจ้องมองมันชั่วขณะจ้องมองจนหยางหลิงใจหวั่นหวาดก้มศีรษะลงองค์หญิงหยงฟูค่อยโบกมือกล่าวว่า พวกเจ้าล่าถอยไปห้ามมิให้เข้าตำหนัก ขันทีน้อยทั้งสี่ กับนางกำนันทั้งสองพากันล่าถอยไปภายในตำหนักคงเหลือทั้งสองนั่งหันหน้าหากันองค์หญิงหยงฟูมองดูควันเบาบางที่ลอยออกจากรูปนกกระเรียนในตำหนักชั่วขณะค่อยถอนใจเบาๆแล้วกล่าวว่ากัวกงท่าน ไม่ได้สนใจกับเรื่องการแต่งงานของเรากงจู่ใช่หรือไม่ หยางหลิงใจสั่นสะท้านเงยหน้าขึ้นประสานศพกับสายตาอันเศร้าสร้อยขององค์หญิงหยงฟูต้องก้มศีรษะลงใหม่ ชั่วครู่จึงกล่าวอย่างอับจนปัญญาว่า กงจู่เตี้ยนเซี่ยอย่าได้ตำหนินี่มิใช่เราเพิกเฉยต่อพระราชกระแสแต่ว่า องค์หญิงหยงฟูฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ท่านให้เรายึดถือท่านเป็นสหายตัวเองไฉนกล่าวอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง หยางหลิงตอนนี้ท่านไม่ใช่กัวกง เราก็ไม่ใช่องค์หญิงสตรีที่อยู่เบื้องหน้าท่านเรียกว่าจูซิ่วหนิง เป็นสตรีที่ท่านกำหนดอนาคตชั่วชีวิตไว้ขออย่าได้ยึดถือว่าเป็นภารกิจประการหนึ่ง หากให้กล่าววาจาจากใจจริงต่อเราได้หรือไม่ จนบัดนี้หยางเหลียงค่อยทราบชื่อจริงของนางที่แท้องค์หญิงหยงฟุกับหยงฉุนมีชื่อจริงว่าซิ่วหนิงกับซิ่วถิง ยามนั้นผุดลุกขึ้นกล่าวว่าเตี้ยนเซี่ยกล่าวหนักไปแล้ว หยางหลิงโอ้หยางหลิงขอบอกตรงๆเถอะ มันนึกถึงคำกล่าวของสตรีแดงต้องกล่าวว่า บุรุษกลัวประกอบอาชีพผิด สตรีกลัวแต่งงานผิด บุรุษประกอบอาชีพผิด ยังสามารถประกอบอาชีพใหม่ ส่วนสตรีแต่งงานผิดก็เป็นความผิดพลาดไปชั่วชีวิต หยางหลิงไม่ทราบว่าจะช่วยเตี้ยนเซี่ยเลือกราชบุตรเขยอย่างไร ที่ไม่ใส่ใจกับเรื่องในตึกจูหวงเพราะเห็นว่าการเลือกราชบุตรเขยเช่นนั้นคล้ายเดิมพันตัวหนึ่งต่อให้หยางหลิงเฝ้าอยู่ที่นั้นตลอดทั้งวันก็เพียงเพิ่มเบี้ยที่จะชนะเดิมพันอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นลมหายใจขององค์หญิงหยงฟุกระชั้นเร่งร้อนขึ้นมากล่าวว่านับแต่โบราณกาลมา ก็เลือกราชบุตรเขยเช่นนี้มีอันใดไม่ถูกต้อง หยางหลิงแบมือทั้งสองกล่าวว่านับแต่โบราณกาลล้วนเป็นเช่นนี้ถือว่าถูกต้องหรือต่อให้เราจับตาดูอยู่ที่นั้นตลอดทั้งวันจะเป็นอย่างไร ตัวเลือกประกอบด้วย3สิ่ง 1คือรูปโฉม1คือปัญญา1คือจริยะต่อให้คัดเลือกชายหนุ่มรูปงามประดุจหยกก็ถือเป็นสามีที่เหมาะสมหรือเอ่ยถึงปัญญานี่เป็นกงจูเลือกราชบุตรเขยไม่ใช่ราชสำนักเลือกจอหงวนต่อให้เสาะพบปัญญาชนอันล้ำเลิศไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสามีอันประเสริฐยิ่งมิใช่เป็นหลักประกันว่าสามีภรรยาคลองรักอย่างดูดดื่มยังมีจริยะ เฉินตรวจสอบบันทึกของราชสำนักที่ผ่านมา พบว่าราชบุตรเขยที่องค์หญิงนางหนึ่งคัดเลือกเป็นบุตรกตัญญูถือว่ามีจริยะอันสูงส่ง เมื่อมารดาชราถึงแก่กรรมมันก็อดอาหารตายตามมารดาชราไปถือว่าแสดงความกตัญญูถึงที่สุดแต่ในส่วนของสามีเล่า ตอนนี้เฉินเลือกราชบุตรเขยได้แต่กระทำผ่านรูปโฉมปัญญาและจริยะเตี้ยนเซี่ยจะให้เฉินดำเนินการอย่างไรองค์หญิงหยงฟูกล่าวด้วยความว้าวุ่นใจว่าอย่างนั้นในความคิดเห็นของกัวกง สมควรเลือกราชบุตรเขยอย่างไรหยางหลิงเงียบงันชั่วขณะจึงส่ายหน้าแล้วกล่าวว่าไม่อาจเลือกได้ราชบุตรเขยเป็นฟูจวินวงเล็บคำเรียกสามีของกงจู่สองสามีภรรยาใช่คองรักกันหรือไม่อยู่ที่ราชบุตรเขยชมชอบกงจู่หรือไม่และกงจู่ชมชอบราชบุตรเขยหรือไม่ ทั้งหมดนี้ต้องรอถึงคืนส่งตัว กงจู่ค่อยเห็นรูปโฉมของราชบุตรเขยส่วนมันใช่เป็นที่พึงตาต้องใจของตัวเองหรือไม่ เป็นเรื่องหลังการแต่งงานแล้ว องค์หญิงหยงฟุไม่เห็นว่าสตรีเลือกฟูจวินผ่านพ่อสื่อแม่ชักต้องรอถึงคืนส่งตัวค่อยพบหน้าฟูจวินมีอันใดน่าประหลาดจะอย่างไรนับตั้งแต่จำความได้ก็พบเห็นเรื่องเช่นนี้จนเคยชินน้อยคนที่ครุ่นคิดว่านี่สมเหตุสมผลหรือไม่ยามนี้หยางเหลียงบอกออกมานางค่อยพบว่านี่เป็นเรื่องเหลวไหลถึงเพียงไหนองค์หญิงพอเข้าพิธีสยุมพรก็ยากเปลี่ยนแปลงแก้ไขต่อให้เลือกได้คนที่มีรูปโฉมปัญญาและจริยะล้ำเลิศแต่ว่าอุปนิสัยของมันใช่ตรงกันหรือไม่ระหว่างสามีภรรยาต้องรักชอบกัน หากอุปนิสัยเข้าด้วยกันไม่ได้ไหนเลยเกิดความรักขึ้น นึกถึงตอนนี้ องค์หญิงยงฟุต้องผุดลุกขึ้นกล่าวว่าอย่างนั้นเรากงจู่ควรทำอย่างไรแต่เท้าหยางท่านเจ้าปัญญาความคิดต้องมีหนทางใช่หรือไม่นางยามแตกตื่นลนลานจึงใช้คำเรียกหาที่คุ้นเคยหยางหลิงมองดูใบหน้าที่ขาวซีดของนางต้องใจอ่อนลงแต่ว่ามันสามารถช่วยเหลืออย่างจำกัดไม่ว่าปลอบโยนว่าหยางหลิงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบของราชสำนักแต่ว่าหยางหลิงจะมากจะน้อยพอล่วงรู้อุปนิสัยของกงจู่อยู่บ้างการคัดเลือกในวันพรุ่งนี้หยางหลิงจะพยายามเลือกบุคคลที่สร้างความพึงพอใจแก่กงจู่องค์หญิงหยงฟูจับจ้องมองหยางหลิงอย่างลึกซึ้งพลันหันกายไปกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่าอย่างนั้นอนาคตของเรากงจู่ขอฝากไว้กับกัวกงแล้ว หยางหลิงไม่ทราบสมควรกล่าวกระไรมันยังไม่บังอาจท้าทายศีลธรรมจรรยาธรรมของต้าหมิงไม่กล้าแก้ไขเปลี่ยนแปลงระบบของราชสำนักให้องค์หญิงยงฟุเลือกบุรุษที่ตัวเองรักชอบหยางหลิงคิดอ้อนวอนฮ่องเต้จากนั้นครุ่นคิด ไม่ได้เรื่องการเลือกราชบุตรเขยไทเฮามีสิทธิ์มีเสียงกว่าฮ่องเต้อีกพระนางจะยินยอมให้องค์หญิงยงฟุเลือกราชบุตรเขยหรือต่อให้ไทเฮายินยอมด้วยนิสัยใจคอขององค์หญิงยงฟุก็ทำไม่ได้ มันสั่นศีรษะได้แต่ทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า หยางหลิงรับคำสั่งเตี้ยนเซี่ยหยางหลิงขออำลาองค์หญิงยงฟุผงกศีรษะโดยที่หันหลังให้กับมันกล่าวว่ากัวกงเดินให้ดียงฟุไม่ส่งแล้ว หยางหลิงน้อมคำนับล่าถอยไปสองก้าวมองดูองค์หญิงต้าหมิงครั้งสุดท้ายเงาหลังของนางยังคงงดงามแต่ยามนี้เต็มไปด้วยความเศร้าหดหู่ และช่วยตัวเองไม่ได้สร้างความลำบากใจแก่มันยิ่งได้แต่ทอดถอนใจเบาๆถลันออกจากตำหนักองค์หญิงยงฉุนชมดูอย่างสนุกสนานพันเห็นพระภักขินีหันกายมาใบหน้ากลับประดับด้วยน้ำตาสองสายถึงกับลืมตาค้างยามนั้นหยางหลิงล่าถอยออกจากตำหนักแล้วองค์หญิงยงฟุไม่อาจหักห้ามใจได้ ต้องฟุบร่างกับโต๊ะส่งเสียงร่ำไห้ออกมาจูเซียงเอ๋อที่ข้างกายองค์หญิงยงฉุนชมดูจนแทบร้องอุทานออกมาองค์หญิงยงฉุนชิงปิดปากของนางไว้องค์หญิงยงฟูร่ำไห้รำพันว่า ให้เลือกคนที่ตัวเองชมชอบหรือต่อให้เราชมชอบจะมีประโยชน์ใด เราชมชอบท่านแต่เราสามารถแต่งให้กับท่านหรือเราถึงกับไม่อาจเปิดเผยความในใจต่อผู้ใด หากว่าเราไม่ได้พบกับท่านไม่ทราบประเสริฐเพียงไหนเหตุใดฟู่หวงวงเล็บพระบิดาจึงเบิกตัวท่านเข้าวัง เหตุใดให้เราได้พบกับท่านเหตุใดท่านจึงตกแต่งภรรยาตั้งแต่แรก เหตุใดเราเกิดมาเป็นองค์หญิงองค์หญิงหย่งฉุนตีก้นจูเซียงเอ๋อเบาๆเด็กหญิงทั้งสองคลืบคลานล่าถอยไปทีละก้าวจากนั้นอ้อมผ่านมุมโบสถ์กลั้นลมหายใจออกทางประตูข้างพอผ่านพ้นมาต่างก็สูดลมหายใจโดยแรงจูเซียงเอ๋อร้องโพล่งเบาๆว่าหย่งฉุนหวงเจียท่านชมชอบหยางหลิงนางชมชอบผู้แซ่หยางองค์หญิงหย่งฉุนปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่าเราทราบจูเซียงเอ๋อกล่าวด้วยความตื่นเต้นว่าอย่างนั้นทำอย่างไรดีองค์หญิงหย่งฉุนกำชับว่าอย่าได้กระโตกกระตากไป คนผู้นั้นมีภรรยามากหลายท่านกล้าบอกออกไปสร้างความอับอายขายหน้าแก่หวงเจียหลังจากนี้ข้าพเจ้าจะไม่สนใจท่านอีกจูเซียงเอ๋อยังไม่วางใจกล่าวว่าแต่ว่าจางกงจูชมชอบหยางหลิง องค์หญิงหยงฉุนกล่าวว่า แล้วจะเป็นไรรอจนนางรับราชบุตรเขยก็ไม่ชมชอบแล้วอีกประการตอนนี้เพียงแอบรักชอบ ทั้งสองฝ่ายยังไม่ถูกเนื้อต้องตัวหรือจะให้องค์หญิงสูงศักดิ์แต่งเป็นอนุภรรยามันจูเซียงเอ๋อใจเต้นระทึกขึ้นกล่าวว่าเป็นไรเมื่อถูกเนื้อต้องตัวก็ต้องแต่งให้กับมันองค์หญิงหยงฉุนเหลือกตาขึ้นกล่าวราวกับเป็นผู้ใหญ่ว่าท่านอยู่ในวังเจ้าสูอ๋องไม่เคยอ่านหนังสือหนีเจี้ยซึ่งหมายถึงแปลว่าข้อความของสตรีเขียนโดยปันเจาสมัยราชวงศ์ฮั่นเป็นการยกย่องบุรุษกดขี่สตรีสตรีมีสี่จริยาเรียกว่าจริยสตรีถ้อยคำสตรีรูปโฉมสตรีคุณงามความดีสตรีต้องสงบเสงี่ยมประพฤติเรียบร้อย เดินเหินสำรวมเคลื่อนไหวโดยชอบเหล่านี้เรียกว่าจริยาสตรี สตรีรักนวลสงวนตัวเสมอต้นเสมอปลายร่างกายนี้มีแต่ฟูจินจึงกระทบถูกได้หากถูกบุรุษอื่นกระทบถูกถือว่าได้รับความมัวหมองต้องตัดส่วนนั้นทิ้งไปจูเซียงเอ๋อสะดุ้งเฮือกรู้สึกสองเท้าอ่อนระทวยนิ้วเท้าหดเกร็งแทบยืนไม่มั่นแล้วองค์หญิงยงฉุนกล่าวสืบต่อนี่ยังไม่นับสตรีที่เด็ดเดี่ยวต้องหาทางฆ่าบุรุษที่ลวนลามนั้นจับแล่เนื้อเถือหนังบดกระดูกนำไปโรยทิ้งจากนั้นคลองตัวเป็นโสดไปชั่วชีวิตไม่เช่นนั้นก็แต่งให้กับมันเรียกว่าแต่งกับไก่คล้อยตามไก่แต่งกับสุนัขคล้อยตามสุนัขหาไม่ต้องถูกผู้คนดูแคลนโดยเฉพาะพวกเราเป็นกงจู่ราชสำนักเป็นแบบอย่างของแผ่นดินในฐานะกงจู่ยิ่งต้องประพฤติเป็นแบบอย่างจูเซียงเอ๋อฝืนหัวรอกกล่าวว่าอย่างนั้น พวกเราถือว่าไม่ทราบอันใดทั้งสิ้นรีบกลับกันเถอะอีกสักครู่จางกงจู่กลับถึงตำหนักบรรทมไม่พบเห็นพวกเราอาจนึกระแวงสงสัยองค์หญิงหยงฉุนกรอกตาตลบหนึ่งพลันปรบมือกล่าวว่าเมื่อกลับไปเราจะสั่งคนจับตาดูรอจนผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเป็นราชบุตรเขยเข้าวังพวกเราจะตามไปชมดูหวงเจียไม่ใช่ชมชอบหยางหลิงหรอกหรือพวกเราหาคนที่มีอุปนิสัยและรูปโฉมคลับคล้ายมันกลับไปบอกต่อมู่โฮ่ วงเล็บพระมารดา ว่าเป็นคนที่หวงเจียหมายตาไว้ จูเซียงเอ๋อก้มศีรษะมองดูนิ้วเท้าตัวเอง สายตาเหม่อลอยอยู่บ้าง พอเงยหน้าขึ้นเห็นองค์หญิงยงฉุนเดินไปไกลโขจึงรีบติดตามไป หยางหลิงพอออกจากวังหลิวป้างชุยก็เข้ามารับหน้ากระซิบบอกว่าหอกงคนที่สะกดรอยตามสตรีแดงขวาน้ำเหลว นางปราดเปรียวยิ่งตัดผ่านถนนตรอกซอยคนของพวกเราไม่กล้าเข้าใกล้เกินไปบวกกับหิมะตกสุดท้ายหยางหลิงพงกศีรษะแล้วกล่าวว่าถ่ายทอดคำสั่งไป ส่งคนไปสืบเสาะที่เขตป้าโจ ยังมีตรวจสอบการปกครองของขุนนางเขตป้าโจ ทั้งจับตาดูโจเต๋ออัน มันได้รับคำสั่งโยกย้ายลงใต้สตรีแดงคงต้องนำกำลังไปลอบสังหารให้เพิ่มกำลังคนดูแลอย่าให้นางฆ่าโจเต๋ออันทั้งอย่าได้ทำร้ายนางหลิวป้างชุยรับคำกวักมือเรียกขุนพลประจำตึกผู้หนึ่งมาถ่ายทอดคำสั่งหยางหลิงก็พลิกตัวขึ้นมากล่าวว่า ไปยังตึกจูหวง ระหว่างที่นั่งบนหลังม้าหยางหลิงใช้ความคิดใคร่ครวญ ชุยเหล่าต้าวงเล็บอันดับหนึ่งแซ่ชุยถูกลูกธนูยิงเสียชีวิตคาดว่าคงไม่แปลกปลอมชุยอิงสะกดรอยตามโจเต๋ออันจนถึงนครหลวงคงคิดล้างแค้นแต่ว่าการที่นางมาหาตนเองออก จะไม่ปกติธรรมดาสตรีแดงเป็นยอดหญิงถึงแม้ตกอยู่ในวงล้อมทหารรักษานครหลวงหลายสิบหมื่น ยังควบม้าออกจากนครหลวงอย่างอาจหาญที่แท้เป็นอะไรทำให้นางเปลี่ยนเป็นอ่อนแอถึงเพียงนี้คงต้องมีความลับสำคัญอาจบางทีหยางหูประพฤติชั่วช้านางกลับบังเกิดสัมพันธ์รักกับตนเอง ทำให้นางมีจิตปฏิพัทธ์ต่อตนเองแต่ด้วยนิสัยใจคอของนางต้องไม่บากหน้ามาขอร้องผู้คนที่แท้เป็นเพราะเหตุใดมาควบขับถึงสี่แยกมาถึงร้านสุราที่ทั้งสองพบกันเมื่อยามเช้าลมหิมะหยุดแล้วป้ายผ้าเขียนคำสุรายังพัดผิวแต่ว่าโฉมสะครานอยู่หนใดอิงเอ๋อเรายินดีชดใช้ท่านชั่วชีวิตแต่ว่าเราไม่อาจช่วยกระพือความชั่วร้ายให้กับท่านสำหรับกับท่านนั่นเป็นศัตรูที่สังหารบิดาแต่สำหรับกับเรานั่นเป็นแม่ทัพในกองที่ทำความดีความชอบ เราเป็นขุนนางท่านพานเป็นโจรหากช่วยเหลือท่านจะสูญเสียจุดยืนของเราหากไม่ช่วยเหลือท่านจะสูญเสียท่านไปโอ้เหตุใดทุกครั้งที่พบพานท่านเรามิอาจไม่ตัดสินใจเลือกตอนอยู่ที่ชานเมืองนครหลวงเป็นเช่นนี้ อยู่ที่ต้าถงเป็นเช่นนี้ตอนนี้ยังเป็นเช่นนี้หยางหลิงหยุดม้าเป็นเวลานานจวบกระทั่งชาวบ้านร้านถิ่นตามมุมถนนซุบซิบกันชี้ชวนให้ชมดูมันหยางหลิงค่อยทอดถอนใจวกม้าเดินทางต่อเมื่อหยางหลิงเดินทางถึงตึกจูหวงพอดีเห็นรถม้าประทุนดำคันหนึ่งแล่นออกจากภายในตึก โดยมีขันทีปี้เจินติดตามส่งเมื่อรถม้าเฉียดผ่านข้างกายหยางหลิงภายในรถบังเกิดเสียงไอสองครา ฟังจากซุ้มเสียง แสดงว่ายังหนุ่มแน่นเยาว์วัยหยางหลิงกระตุ้นม้าเข้าลานตึกพลิกตัวลงจากหลังม้าปี้เจินก็เข้ามารับหน้ากล่าวว่ากวากงแหย่วันนี้หิมะตกหนักท่านผู้เฒ่ายังเดินทางมาหยางหลิงกล่าวว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันคัดเลือกรอบสุดท้าย จากนั้นนำเข้าวังไปให้ฝ่าบาทกับไทเฮาทรงเลือก วันนี้ไม่มาได้หรือคาดว่าคัดเลือกครบ21คนแล้วกระมัง ปี้เจินกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าไม่ใช่21คนหากเป็น22คน ยังมีบุตรชายของขุนนางซื่อคูจู่ซื่ออั้นตงเฉินเด็กผู้นี้สอบได้เป็นบัณฑิตจุ้ยเหยินตั้งแต่อายุ16ปีแต่ผู้คน22คนนี้มีชื่อเสียงเรียงนามที่สุดคนเพิ่งโดยสารรถม้าจากไปหยางหลิงบังเกิดความยินดีรู้สึกตัวเบากว่าเดิมความผูกพันที่มีต่อเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ไม่เพียงเป็นเจ้าชีวิตกับขุนนางหากยึดถือเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เป็นพี่น้องทั้งยึดถือองค์หญิงหนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กเสมือนญาติย่อมต้องการให้องค์หญิงยงฟุมีที่พึ่งอันประเสริฐหยางหลิงกล่าวด้วยความเสียดายว่าน่าเสียดายนักหากว่าเรามาก่อนก้าวหนึ่งคงได้เห็นกับตาแล้ว ปี้เจินยิ้มประจบ เดินเป็นเพื่อนหยางหลิงเข้าห้องหับทางหนึ่งกล่าวว่าเด็กหนุ่มนี้เรียกว่าอั้นเย่ ได้รับการอบรมสั่งสอนหน้าตาก็หล่อเหลามีสติปัญญาเป็นเลิศ เราความจริงคิดรั้งตัวไว้ให้ขวากงแหย่วงเล็บท่านเจ้าพญากับโหแหย่วงเล็บท่านพญาชมดูแต่ตอนนี้มันไม่สบายเรากลัวว่าจะพลาดโอกาสคัดเลือกรอบสุดท้ายวันพรุ่งนี้จึงอนุญาตให้มันสองพ่อลูกกลับไปก่อน หยางหลิงหยุดเท้าลงทวนคำไม่สบายนึกออกว่าตอนเฉียดผ่านรถมาได้ยินเสียงกระแอมไอจริงๆปี้เจินกำตั๋วแลกเงินในแขนเสื้อ ปากกล่าวว่า ไม่มีใดเพียงแต่นักศึกษาร่างอ่อนแอมีอากาศเปลี่ยนแปลงก็ถูกความเย็นแทรกซึมความจริงคิดรอจนรับประทานยาให้อาการดีขึ้นค่อยมาแต่นี่เป็นวันสุดท้ายจึงต้องมาสมัครหยางหลิงพอฟังว่าเพียงถูกความเย็นแทรกซึมค่อยคลายใจลงนครหลวงอยู่ทางเหนือแบ่งเป็นสี่ฤดูกาลเวลาเปลี่ยนฤดูกาลผู้คนจะล้มป่วยได้โดยง่ายจึงกล่าว เพียงถูกความเย็นแทรกซึมไม่เป็นไรขอเพียงมีคุณสมบัติล้ำเลิศก็พอปี้เจินคล้อยตามคำหนึ่งพลางโบกมือวูบเจ้าหน้าที่ตึกจูหวงก็หอบเอกสารปึกใหญ่ปี้เจินกล่าวว่า นี่เป็นข้อมูลของผู้ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเขียนประวัติและชาติตระกูลไว้อย่างชัดเจนโดยมีเป่าเจียหลี่เจิ้นซึ่งหมายถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านประทับลายมือยืนยันแต่ละคนยังวาดภาพเหมือนไว้ใต้เท้าโปรดดู ที่จัดวางอยู่ด้านบนสุดเป็นข้อมูลของอั้นเย่ซึ่งเพิ่งจากไปทั้งเป็นบัณฑิตจุ้ยเหยินเพียงหนึ่งเดียวหยางเหลียงจึงพลิกดูประวัติที่เขียนด้วยลายมือของมันเอง เป็นลายมือสลัดสลวยคล้ายบรรจงคล้ายหวัดต้องร้องชมเชยคำหนึ่งเมื่อดูภาพเหมือนของมันเห็นเป็นชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งถึงแม้ว่าจิตรกรในยุคนั้นวาดภาพเหมือนไม่ตรงกับความจริงแต่ก็มีส่วนคลับคล้ายอยู่ 8-9 ส่วนหยางหลิงงอนิ้วดีดใส่ภาพเหมือนของอั้นเย่คิดอ่านในใจองค์หญิงยงฟุเราหยางหลิงถือว่าไม่สร้างความผิดหวังแก่ท่านที่ฝากความหวังให้แล้ว